ห้าสาระน่ารู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อียิปต์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปหลายพันปีก่อน ไปยังอียิปต์โบราณดินแดนแห่งฟาโรห์ มัมมี่ และพีระมิดสุดอลังการ พร้อมกันหรือยัง ไปลุยกันเลย ข้อที่หนึ่งพีระมิดไม่ใช่แค่หลุมศพ หลายคนคิดว่าพีระมิดคือสุสานของฟาโรห์เท่านั้น แต่รู้ไหมว่ามันยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสู่สวรรค์ และใช้แสดงพลังของกษัตริย์ด้วยนะ โดยที่พีระมิดคือสุสานหรือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอียิปต์ พวกเขาเชื่อว่าฟาโรห์คือเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ ใครๆก็รู้ว่าพีระมิดคือสุสานของฟาโรห์ แต่ความจริงแล้ว มันคือบ้านหลังสุดท้าย ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า เมื่อฟาโรห์สิ้นพระชนม์ วิญญาณจะเดินทางขึ้นไปสู่ฟ้า เพื่อรวมตัวกับเทพรา เทพแห่งดวงอาทิตย์ แล้วทำไมต้องสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมล่ะ รูปทรงของพีระมิดไม่ได้ทำเล่นๆแต่มันคือ สัญลักษณ์ของบันได ที่นำวิญญาณขึ้นสู่ท้องฟ้า หรือโลกหลังความตาย เพราะมันเปรียบเสมือน บันไดสู่สวรรค์ ด้านล่างคือโลกมนุษย์ ส่วนยอดแหลมคือ จุดที่วิญญาณเชื่อมกับเทพเจ้า โดยที่ปลายยอดชี้ขึ้นฟ้า สื่อถึงเส้นทางของวิญญาณ ฐานกว้าง สื่อถึงโลกมนุษย์ และยอดแหลม สื่อถึงจุดเชื่อมท้องฟ้า และเทพเจ้า พีระมิดหันหน้าไปทางไหน ส่วนใหญ่จะถูกสร้างให้หันด้านข้างลงกับทิศทั้งสี่ และตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ เพราะชาวอียิปต์เชื่อว่า พระอาทิตย์ตก เท่ากับดินแดนของความตาย ดังนั้น ด้านตะวันตกจึงเป็นที่อยู่ของผู้ตาย พีระมิดเลยมักจะถูกสร้างไว้ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ พีระมิดเปรียบเสมือนพลังอำนาจของฟาโรห์ โดยที่การสร้างพีระมิดไม่ได้ง่ายเลย ต้องใช้แรงงานจำนวนมหาศาล เวลา ความศรัทธา และความรู้วิศวกรรมขั้นสูง ดังนั้นการที่ฟาโรห์คนใดมีพีระมิดใหญ่โต เท่ากับเป็นการแสดงถึงอำนาจ ความมั่นคง และความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ ข้อที่สองมัมมี่ไม่ใช่แค่ผี แต่เป็นการเก็บรักษาร่าง ให้วิญญาณกลับมาได้ในโลกหน้า ตามความเชื่อของอียิปต์โบราณ มัมมี่คืออะไร มัมมี่คือร่างของมนุษย์ที่ถูกเก็บรักษาไว้ไม่ให้เน่าเปื่อย ในอียิปต์เขาใช้วิธีพิเศษในการทำให้ร่างกายคงอยู่ได้นานที่สุด เพราะชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าร่างกายคือที่อยู่ของวิญญาณ ถ้าร่างกายพัง วิญญาณจะไม่มีที่กลับมาอยู่ในโลกหน้า ขั้นตอนการทำมัมมี่ การทำมัมมี่เรียกว่า mummification เป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ โดยเฉพาะสำหรับฟาโรห์หรือคนมีฐานะ ขั้นตอนหลักได้แก่ ขั้นแรก นำเอาอวัยวะภายในออก ขั้นตอนต่อไป ใส่เกลือพิเศษที่เรียกว่านาโตรน เพื่อดูดความชื้นออกจากร่างกาย ขั้นต่อไป พันด้วยผ้าลินินทีละชั้น และบางครั้งใส่เครื่องรางลงไปด้วย ขั้นสุดท้ายใส่ในโลงศพแบบพิเศษ พร้อมภาพวาดและคำสวด เพื่อช่วยให้วิญญาณเดินทางสู่โลกหน้า ใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบ วัน ต่อหนึ่งมัมมี่ แล้วอวัยวะมัมมี่หายไปไหน อวัยวะที่ถูกนำออกมา มักจะถูกแยกใส่ไว้ในโถคาโนปิก แต่ละโถมีฝาเป็นรูปเทพเจ้าสี่องค์ เพื่อปกป้องอวัยวะต่างๆ แต่หัวใจมักจะไม่เอาออก เพราะใช้ตัดสินบาปหลังความตาย เทพเจ้าทั้งสี่ที่อยู่บนโถคาโนปิก เทพทั้งสี่นี้เป็นลูกชายของเทพฮอรัส เรียกว่า the First Sons of Horus โดยแต่ละองค์จะมีหน้าตาไม่เหมือนกัน และปกป้องอวัยวะเฉพาะส่วน หนึ่ง อิมเซติ มีหน้าตาเป็นคน จะปกป้องตับ เป็นเทพผู้ใจดี และเป็นตัวแทนของทิศใต้ลักษณะจะเป็นโถที่มีหัวเป็นคน สอง ฮาปี มีหัวเป็นลิงบาบูน จะปกป้องปอด เป็นเทพผู้ปกป้องทิศเหนือลักษณะจะเป็นโถที่มีหัวเป็นลิง สาม ดูอมูเตฟ มีหัวเป็นสุนัขหรือหมาป่า จะปกป้องกระเพาะอาหาร ตัวแทนของทิศตะวันออกลักษณะจะเป็นโถที่มีหัวเป็นหมา สี่ เคเบเซนูเอฟ มีหัวเป็นหัวเหยี่ยว จะปกป้อง ลำไส้ ตัวแทนของทิศตะวันตกลักษณะจะเป็นโถที่มีหัวเป็นนกเหยี่ยว ทำไมคนถึงคิดว่ามัมมี่น่ากลัว ความเชื่อนี้มาจากหนังสยองขวัญที่เอามัมมี่มาใช้ และกับดักในสุสาน หรือคำสาปของฟาโรห์ เช่น เรื่องคำสาป ตุตันคาเมน ที่ทำให้มัมมี่ดูน่ากลัว แต่จริงๆ แล้วในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณ มัมมี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นการเคารพผู้ตายอย่างสูงสุด ข้อที่สามอักษรภาพฮีโรกลิฟ ไม่ใช่แค่ภาพวาดเล่น แต่อักษรฮีโรกลิฟ เป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ของนักบวช ใช้เขียนบนกำแพง วิหาร และโลงศพ มันคือวิชาศิลป์ หรือภาษาในตัวเดียวเลย อักษรฮีโรกลิฟคืออะไร ฮีโรกลิฟคือระบบการเขียนของอียิปต์โบราณ คำว่าฮีโรกลิฟมาจากภาษากรีก แปลว่าอักษรศักดิ์สิทธิ์ เพราะชาวอียิปต์เชื่อว่าอักษรเหล่านี้เป็นของขวัญจากเทพเจ้าโทษ เทพแห่งปัญญาและการเขียน เทพเจ้าโทษคือหนึ่งในเทพที่สำคัญที่สุด ในตำนานอียิปต์โบราณ มีบทบาทเกี่ยวข้องกับ ภูมิปัญญา การเขียน เวทมนต์และเวลา โดยเป็นเทพที่ชาวอียิปต์เชื่อว่า เป็นผู้จดบันทึกและดูแลกฎแห่งจักรวาล บทบาทสำคัญ หนึ่ง เทพแห่งการเขียน Scribe of the Gods โทษเป็นผู้จดบันทึกเหตุการณ์ทั้งในโลกมนุษย์ และโลกหลังความตาย และเป็นผู้คิดค้นอักษรฮีโรกลิฟ สอง ผู้ตัดสินดวงวิญญาณในพิธีชั่งหัวใจ Weighing of the Heart โทษทำหน้าที่จดผลว่าหัวใจของผู้ตายหนักเบา เทียบกับขนนกแห่งความจริงหรือไม่ สาม เทพแห่งสติปัญญา และเวทมนะ เขาเป็นเทพที่รู้ความลับของจักรวาล ควบคุมดวงดาว เวลา และความเป็นระเบียบของโลก สี่ เทพผู้รักษาสมดุล ช่วยให้ความสมดุลของจักรวาลยังดำรงอยู่ และช่วยป้องกันความวุ่นวายไม่ให้ครอบงำโลก ลักษณะของอักษรฮีโรกลิฟ เป็นอักษรรูปภาพ เช่น รูปคน นก งู ดวงตา แม่น้ำ และอื่นๆ แต่ละรูปมีเสียงหรือความหมายเฉพาะ ไม่ใช่แค่วาดสวย แต่คือภาษาจริง เขียนได้ทั้งแนวตั้ง แนวนอน และกลับด้านได้ด้วย เคล็ดลับการอ่าน ถ้าหัวของตัวละครในอักษรหันไปทางไหน ให้เริ่มอ่านจากทางนั้น ใช้เขียนอะไรบ้าง หนึ่ง ผนังวิหาร เล่าเรื่องเทพเจ้า พิธีกรรม และคำสรรเสริญ สอง โลงศพและสุสาน ใส่คาถาคุ้มครอง ให้คนตายเดินทางสู่โลกหน้า สาม ม้วนกระดาษปาปิรุส บันทึกตำราและกฎหมาย สี่ ศิลาจารึก เช่น ศิลาลอเซตตา ที่ช่วยนักวิทยาศาสตร์ถอดรหัสฮีโรกลิฟได้ ข้อที่สี่คลีโอพัตราไม่ใช่คนอียิปต์แท้ ใช่แล้ว ราชินีคลีโอพัตรา คือเชื้อสายกรีก จากราชวงศ์ปโตเลมี แม้ปกครองอียิปต์ แต่เธอพูดได้หลายภาษา และเป็นผู้นำที่ฉลาดมาก ที่จริงแล้วมีคลีโอพัตราหลายคนในราชวงศ์ปโตเลมี แต่เธอคือคลีโอพัตราที่เจ็ด และเป็นราชินีองค์สุดท้ายของอียิปต์โบราณ หลังจากเธอเสียชีวิต อียิปต์กลายเป็น ส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอย่างถาวร ความฉลาดของคลีโอพัตราที่ไม่ใช่แค่สวย แต่คือความสามารถที่พูดได้หลายภาษา เช่น กรีก อียิปต์โบราณละติน อราเมอิก ฮีบรู และอื่นๆ เธอยังมีความรู้ทางคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ ปรัชญา การแพทย์ และยังมีฝีมือทางการเมือง และการทูตสูงมาก เรื่องราวความรักของคลีโอพัตรา กับจูเลียส ซีซาร์และมาร์ค แอนโทนี คลีโอพัตราใช้ความสัมพันธ์กับจูเลียส ซีซาร์เพื่อปกป้องบัลลังก์ของตน หลังซีซาร์เสียชีวิต เธอจับมือกับมาร์คแอนโทนีนายพลโรมันอีกคน ทั้งสองแต่งงานและมีลูกด้วยกันสามคน แต่สุดท้าย แอนโทนีพ่ายแพ้ให้กับออกัสตัส และเรื่องราวจบลงอย่างโศกนาฏกรรม การตายปริศนาของคลีโอพัตรา คลีโอพัตราเสียชีวิตในปี สามสิบ ปีก่อนคริสตกาล โดยตำนานเล่าว่าเธอฆ่าตัวตายโดยให้งูพิษกัด ซึ่งอาจเป็นงูเห่า แต่นักประวัติศาสตร์บางคน เชื่อว่าเธอใช้ยาพิษมากกว่า ดังนั้นการตายของเธอคือจุดจบของยุคฟาโรห์ คลีโอพัตรากับภาพลักษณ์ในวัฒนธรรม หลายคนเข้าใจผิดว่าเธอสวยจนชายทั้งโลกต้องยอม แต่จริงๆแล้วไม่มีหลักฐานว่าคลีโอพัตราสวยมาก แต่เธอมีเสน่ห์จากสติปัญญา และบุคลิก เธอจึงเป็นไอคอนของผู้หญิงเก่ง และทรงพลังตลอดกาล ข้อที่ ห้า อียิปต์คือหนึ่งในอารยธรรมแรกของโลก อียิปต์โบราณเริ่มต้นมากกว่า ห้าพัน ปีที่แล้ว ซึ่งมีระบบเขียน ระบบปกครอง และวิศวกรรมที่ล้ำมากในยุคนั้น เริ่มต้นเมื่อไหร่ อียิปต์โบราณเริ่มต้นราว สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล มากกว่า ห้าพัน ปีที่แล้ว ก่อตั้งโดย ฟาโรห์เมเนส ผู้รวมอียิปต์ตอนบน และตอนล่างให้เป็นหนึ่งเดียว ใครคือเมเนส เขาเป็นฟาโรห์องค์แรกของราชวงศ์ที่หนึ่งแห่งอียิปต์โบราณ เชื่อกันว่าเขาคือ ผู้รวมอียิปต์ตอนบนและตอนล่าง ให้เป็นอาณาจักรเดียวกันเป็นครั้งแรก นักประวัติศาสตร์บางคนแย้งว่าเมเนส หรือนาเมอร์ เป็นคนเดียวกัน แต่อาจเป็นชื่อคนละแบบ เช่น ชื่อราชเวียส ชื่อสามัญ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แผ่นศิลานาเมอร์ Narmer Palette เป็นแผ่นศิลาสลักภาพของฟาโรห์นาเมอร์ ถือเป็นหนึ่งในหลักฐานโบราณที่สุดของอียิปต์ บ่งบอกว่าเขาครองทั้งสองแผ่นดิน และเป็นผู้รวมอียิปต์เป็นหนึ่งเดียว เทคโนโลยีล้ำยุคของอียิปต์ หนึ่ง พวกเขามีอักษรเฮียโรกลิฟ คือการสื่อสารด้วยภาพสัญลักษณ์ ใช้ในศาสนา วิหาร สุสาน และการจารึกทางราชการ มีทั้งตัวแทนเสียง เหมือนพยัญชนะและความหมาย สอง มีวิศวกรรมสุดล้ำ โดยการสร้างพีระมิดต้องใช้ความรู้ด้าน คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และการจัดแรงงานอย่างเหลือเชื่อ เช่น พีระมิดแห่งกีซา ซึ่งใหญ่ และแม่นยำจนคนยุคใหม่ยังทึ่ง สาม มีระบบปกครอง แบบฟาโรห์ คือผู้นำสูงสุดทั้งทางโลกและศาสนา มีระบบชนชั้น เช่น ขุนนาง ปุโรหิต ช่างฝีมือ ทาส และใช้กฎหมาย ภาษี และการบริหารจัดการที่ชัดเจน ความเจริญของแม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนล์คือ หัวใจของอารยธรรมอียิปต์ ทำให้เกิดการเพาะปลูก การคมนาคม และการค้าขาย สรุปแล้ว อียิปต์โบราณไม่ใช่แค่ดินแดนของพีระมิดและมัมมี่ แต่คืออารยธรรมระดับบุกเบิกโลก ที่วางรากฐานให้กับวิทยาการของมนุษยชาติ หากคุณชอบเรื่องราวลึกลับที่มีสาระเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวในครั้งต่อไป